ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 ที่บ้านเลขที่ 317 หมู่ที่ 1 บ้านโคกเจริญ ตำบลเจริญผล อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพร เสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเชิญสิ่งของพระราชทาน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัย โดยมีนางสาวนงเยาว์เทพสิริ หัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยปลัดจังหวัด พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด เหล่ากาชาดจังหวัด คณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดนครสวรรค์ นายอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในการมอบสิ่งของพระราชทานดังกล่าว โดยเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2568 ได้เกิดอัคคีภัยในพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านโคกเจริญ ตำบลเจริญผล อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ทำให้บ้านพักอาศัยได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวนหนึ่งหลัง ซึ่งเป็นบ้านของนายธงชัย ศรีชมพู และส่งผลให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวน 3 ราย โดยสาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้มาจากไฟฟ้าลัดวงจร ในการนี้เหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ได้สมทบบริจาคเงิน และถุงสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้น ให้แก่ผู้ประสบภัย พร้อมด้วยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์มอบถุงยังชีพ สำนักงานบรรเทาสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์มอบสิ่งของดำรงชีพ และทางอำเภอและเทศบาลได้ดำเนินการสำรวจและตรวจสอบความเสียหาย เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้น นายอนันต์เย็นตั้งนายกสมาคมชาวไร่อ้อยสี่แควนครสวรรค์พร้อมด้วยนายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขต 11 และพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ได้พากันเดินทางเข้ายื่นหนังสือถึงนายชุมพิษเดชรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์โดยให้ช่วยนำปัญหาของเกษตรกรเสนอถึงรัฐบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือสนับสนุนค่าแรงงานในการตัดอ้อยสดโดยฤดูการผลิตอ้อยปี 2567 ถึง 2568 รัฐบาลมีนโยบายลดปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 อย่างเคร่งครัด โดยเน้นภาคการเกษตรให้ลดการเผาซึ่งอ้อยเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ได้ดำเนินการตามนโยบายดังกล่าว โดยเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้ร่วมมือกันหันมาตัดอ้อยสดส่งโรงงานน้ำตาลมากขึ้นซึ่งเห็นได้จากปริมาณอ้อยเข้าหีบทั่วประเทศรวม 73,173,288,600 ตันวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 62,556,874,330 ตัน อ้อยไฟไหม้ 16,616,414,270 ตันคิดเป็นร้อยละ 14.51 ซึ่งลดลงอย่างมากเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา ดังนั้นการตัดอ้อยสดเกษตรกรชาวไร่อ้อยต้องแบกรับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะค่าแรงงานในการเก็บเกี่ยวซึ่งยังไม่รวมกับค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งในต้นฤดูการผลิตอ้อยปี 2566/2567 ทางรัฐบาลยังไม่มีการจ่ายเงินช่วยเหลือการตัดอ้อยสดตันละ 120 บาทให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้จึงพากันเดินทางมายื่นหนังสือขอให้มีการจ่ายเงินช่วยเหลือพร้อมกันในคราวเดียวกันนี้
นี้นะครับเราก็มา ติดตามยื่นหนังสือผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อติดตาม เรื่องเกี่ยวกับ เงินช่วยเหลือจากรัฐบาล นะครับวันนี้ เราก็จริงๆแล้วเรื่องนี้ เราก็ต้องให้ความสำคัญเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่อง เงินช่วยเหลือเนี่ยนะตั้งแต่เราเคยช่วยได้ช่วยเหลือมาตั้งแต่ปี 63/64 64 5 5 6 นะครับแล้ว66 67ก็ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือแล้วปีถัดไปเนี่ยได้ทราบว่าผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองเขาก็ให้ความสำคัญอยู่ตอนนี้ขณะนี้แต่ที่เรามาวันนี้เราก็ได้มากระตุ้นติดตามและทวงถาม เรื่องเงินส่วนตรงนี้เพราะว่าพี่น้องชาวไร่อ้อยเราคือต้นทุนในการเก็บเกี่ยวเนี่ย อ้อยสดกับอ้อยไฟไหม้มันต่างกันพอสมควรราคาคราวนี้ต้นทุนในการเก็บเกี่ยวมันสูงเรื่องอ้อยสด ตรงนี้ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเพียงแค่เรามายื่นหนังสือ นำร่องไปก่อนโอกาสข้างหน้าเราอาจจะพบผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองอะไรก็คือมีการประสานกันอยู่ตอนนี้ขณะนี้ครับ
คือตอนนี้เงินที่ว่าตัดอ้อยสดเนี่ยมันค้างมากี่ปีแล้ว
อ๋อตั้งแต่ 66/67 เนี่ยก็คือเราได้พูดคุยกับระดับข้างบนก็คือ ก็ จะช่วยแต่มันเลยมาแล้วใช่ไหมครับแต่ก็คุยกันว่า 67/68 เนี่ยถ้าเข้ามติครม.ก่อนแล้วไอ้667ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย ทางของเก่าก็ยังไม่ได้แล้วของใหม่เนี่ยมันไม่ชัดเจนนะครับตอนนี้ ไม่ชัดเจนก็เลยกลายเป็นพวกเราต้องมาทวงถามมันอย่างนี้แหละ ถ้าไม่ชัดเจนก็ทำให้เกษตรกรก็ไม่มั่นใจในตรงนี้ เราก็ต้องมาติดทวงถามอยู่
คือตอนนี้ เกษตรกรก็เดือดร้อนกันทั่วประเทศ
ครับ ต้นทุนการเกี่ยวสูงขึ้นจากอ้อยไฟไหม้กับอ้อยสดตรงนี้ขณะนี้ สูงมากแล้วก็ทั้งขาดแรงงานทั้งหลายๆอย่าง อันนี้ถ้าไม่ได้เงินตัวนี้ถือว่าการเก็บเกี่ยวของเกษตรกรตอนนี้ถือว่าไม่คุ้มทุน การเก็บเกี่ยวสูงมากตอนนี้
คือตอนนี้เกษตรกรก็หันมาตัดอ้อยสดกันมากขึ้น
ครับก่อนหน้านี้อดีตที่ผ่านมาเนี่ยอ้อยสดเรามีแค่สัก 20% ตอนนี้ขณะนี้ปีที่ผ่านมาอ้อยสดเรามีถึง 70% กว่าเปอร์เซ็นต์อ้อยไฟไหม้ 30% ปีนี้ขณะนี้เรา ทำอ้อยสดกันเกือบ 90% 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ละอ้อยไฟไหม้ตอนนี้ลดลงเหลือสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง ทั่วประเทศตอนนี้นะครับเราพยายามช่วยเหลือจากภาครัฐว่าเรื่องแก้ปัญหา PM 2.5 เราทำกันเต็มที่ครับตอนนี้รณรงค์แล้วก็ หาวิธีการกัน หาแนวทางคือเพื่อไม่เกิดปัญหาสังคมแต่เราก็ต้องขอความช่วยเหลือจากภาครัฐ ในส่วนนี้ครับ
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้าติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศสู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบังทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดพิธีมอบประกาศกิตติคุณและโล่เกียรติคุณให้แก่หมูเด้งและสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติและขอบคุณในฐานะเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทย โดยมีนายอภิชัย ฉัตรเฉลิมกิจ รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นประธานมอบให้กับนายณรงค์วิทย์ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว และนายอรรถพลหนุนดี และมีนางอำไพสัตดานุกุลจิตสไลวินสกี้ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรี ในฐานะตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นางอัชราบัณฑิตยานุรักษ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายณรงค์วิทย์ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวและสื่อมวลชนเข้าร่วม ทั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้พิจารณาเห็นว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ จากการที่สวนสัตว์ได้จัดทำคลิปวิดีโอเผยแพร่ความน่ารักของลูกฮิปโปแคระเกิดใหม่ โดยตั้งชื่อว่าหมูเด้ง และมีผู้เลี้ยงคือนายอรรถพลหนุนดี เป็นผู้ถ่ายทำคลิป และนำไปเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ โดยใช้ชื่อว่าขาหมูแอนด์เดอะแก๊งจนเกิดเป็นกระแสไวรัลโด่งดังไปทั่วโลก และมีผู้ติดตามมากกว่า 2.4 ล้านคน โดยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศที่ชื่นชอบในความน่ารักของหมูเด้ง เดินทางมาที่ประเทศไทย และยังได้บริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือในการเลี้ยงดูหมูเด้ง และช่วยเหลือสัตว์อื่น ๆ และยังทำให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างประเทศเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมความน่ารักของหมูเด้ง ไม่ต่ำกว่า 10,000 คนต่อวัน สร้างรายได้เข้าประเทศไทยได้อย่างมากมาย ในขณะที่ททท.ได้ตั้งเป้าหมายดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยมากกว่า 39 ล้านคนในปี 2568 ด้านนายณรงค์วิทย์ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ได้กล่าวขอบคุณทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่ให้ความสนใจสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ซึ่งปัจจุบันหมูเด้งได้นำนักท่องเที่ยวเข้าชมแล้วกว่า 800,000 คน ทำให้เศรษฐกิจเติบโตกว่า 40% และแม้ว่าขณะนี้หมูเด้งจะมีอายุ 7 เดือนแล้วก็ตาม แต่ยังคง character ในความน่ารักได้เป็นอย่างดี และอยากขอเชิญชวนนักท่องเที่ยว ให้มาเข้าชมความน่ารักของหมูเด้งได้ทุกวัน และยังมีสัตว์ตัวอื่นๆมากกว่า 200 ชนิด มากกว่า 2,000 ตัวไว้คอยต้อนรับ รวมทั้งขบวนพาเหรดเพนกวิน เกาะลีเมอร์ ช้างว่ายน้ำ ป้อนอาหารกับฝูงคาปิบาร่า
ครับวันนี้ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่ ให้ความสำคัญกับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับมอบ โล่และประกาศเกียรติคุณนะครับซึ่ง รางวัลนี้นะครับถือว่าจะเป็นก้าวต่อไปที่จะทำให้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยก้าวไปสู่เป้าหมายที่เราวางกันไว้นะครับก็คือการยกระดับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยให้ไปเป็น สวนสัตว์ที่ มีการให้กับบริการด้านการท่องเที่ยวได้ดีที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับ
แล้วเอาพูดถึงหมูเด้งนิดนึงค่ะที่เมื่อกี้ทางท่านรองบอกว่าสร้างรายได้เข้าประเทศอย่างในปีที่ผ่านมานะคะเจ้าหมูเด้งเนี่ยสร้างรายได้ในการท่องเที่ยวแล้วให้กับสวนสัตว์เขาเขียวมากน้อยแค่ไหน
ครับ ใน กรณีของหมูเด้งนะครับเป็นการสร้างรายได้กับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับปัจจุบันแล้วเนี่ยมากกว่า นะครับณตอนนี้มากกว่า 800,000 คนแล้วนะครับถือว่าเป็นการ ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศให้มาเที่ยวภายในจังหวัดชลบุรีเป็นการสร้าง เศรษฐกิจให้กับชุมชนโดยรอบนะครับเป็นการ สร้างมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์ให้กับจังหวัดชลบุรีมากมายนะครับชลบุรีเองเนี่ยมีเศรษฐกิจเติบโตมากกว่า 40% นะครับหลังจากมีปรากฏการณ์น้องหมูเด้งออกไปตรงนี้ครับ
อยากให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาชมเจ้าน่ารักน่ารักตัวอื่นๆด้วย
ครับในวันนี้เองเนี่ย หมูเด้งเองเนี่ยยังคงความน่ารักนะครับถึงแม้เขาจะอายุ7เดือนแล้วนะครับก็ยังมี character ที่ ความน่ารักของเขาช่วงเวลาในการแสดงความน่ารักก็จะผ่านพี่ keeper ออกไปนะตรงนี้เพราะฉะนั้น ความน่ารักของหมูเด้งเนี่ยขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านครับมาชมได้ทุกวันนะครับที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ
ค่ะแล้วยังมีสัตว์ตัวอื่นที่จะชวนน้องๆมาดูเพิ่มไหมคะ
ครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองเนี่ยเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ให้บริการด้านองค์ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าเพราะฉะนั้นเรามีสัตว์ป่ามากกว่า 200 ชนิด 2,000 กว่าตัวนะครับเรามีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นพาเลทเพนกวินนะครับเกาะลีเมอร์นะครับช้างว่ายน้ำนะครับหรือแม้กระทั่งเข้ามาสัมผัสป้อนอาหารกับหมูยักษ์คาปิบาร่าซึ่งเป็น ซุปเปอร์สตาร์ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนนะครับกิจกรรมมากมายที่มาให้นักท่องเที่ยวทุกท่านได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของสัตว์ป่าเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ
หมูแดง ค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมอิสริยาค่ะสเตาพักอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เอ็กซ์ตร้ามาเมืองไทยเพราะมาดูน้องหมูเด้งติดตามน้องมาตลอดตั้งแต่เกิดเลย แล้วก็นี่แฟนนะคะอยู่อเมริกา ก็นัดมาเจอกันที่นี่ แล้วเอ็กซ์ตร้าคือว่าเรามาซื้อคอนโดใกล้ๆที่นี่ด้วย เพื่อจะอยู่ใกล้น้องหมูเด้ง <laughs> น้ำตาไหล
จริงแล้วเป็นยังไงบ้าง
น่ารักมากค่ะ คือเห็นตั้งแต่น้องเขาเล็กๆ ยังไงก็คือโตแค่ไหนก็ยังน่ารักเหมือนเดิม ชอบตาน้องเขา
ค่ะก็
ดีใจ คุ้มค่ามากค่ะ
มาเลย
ขอบคุณนะคะ ดีใจมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
นางสาวสุภมาศอิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานในการแถลงข่าวเปิดตัวอวแอป แอปพลิเคชันในระดับกระทรวง ที่ถือเป็นแหล่งรวมข้อมูลที่มีฐานข้อมูลจำนวนมาก ที่นำไปใช้ประโยชน์ในการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาการจัดการความรู้ เพื่อการสร้างศักยภาพความยั่งยืนของนิสิตนักศึกษา ในสถาบันอุดมศึกษา คณาจารย์ ผู้ปกครอง ผู้ประกอบการ และประชาชนทั่วไป โดยนางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เปิดเผยว่าเหตุผลสำคัญที่ต้องมีอวแอป เพราะกระทรวงอวต้องการช่องทางการติดต่อสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เพื่อกระทรวงอวจะได้ทราบถึงความคิดเห็นความต้องการของทุกภาคส่วน ต่อระบบการศึกษาในระดับอุดมศึกษา ซึ่งสามารถนำข้อมูลดังกล่าวไปกำหนดกิจกรรมในการส่งเสริม พัฒนา และสร้างศักยภาพให้กับผู้เรียน และกำหนดแผนการปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน คณาจารย์ ผู้ปกครอง และผู้ประกอบการ รวมทั้งยังสามารถใช้ข้อมูลจากอวแอป ไปกำหนดหลักสูตรการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้เรียนได้ ในอวแอปยังมีฟีเจอร์หรือช่องทางในการสำรวจความคิดเห็น ที่เรียกว่าอวโพลเพื่อนำข้อมูลผลการสำรวจไปอ้างอิง ในการดำเนินงานด้านวิชาการ และใช้ประเมินความต้องการของกลุ่มเป้าหมายและผู้คนในสังคม และนอกจากนี้อวแอปยังมีฟีเจอร์ที่ครบถ้วน ในการตอบโจทย์ทุกความต้องการ นอกเหนือจากการจัดทำอวโพลได้แก่ฟีเจอร์ข่าวสาร คลังข้อสอบ ทุนการศึกษา แหล่งความรู้ และหลักสูตรออนไลน์มากกว่า 600 หลักสูตรในการเรียนฟรี เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาไม่จำกัดแค่ในห้องเรียน และนอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์การสร้างเรซูเม่ ดิจิทัลทรานสคริปต์ ข่าวสารสมัครงานและช่องทางเชื่อมต่อหน่วยงานในสังกัดกระทรวงอว ด้านรองศาสตราจารย์ ดร.สุนี การยจิต หัวหน้าโครงการสร้างอวแอปและอวโพลได้อธิบายเพิ่มเติมในฟีเจอร์อวโพลว่าการสำรวจความคิดเห็นผ่านอวโพลจะเก็บข้อมูลและสรุปผลโพลทุกเดือน โดยแบ่งเป็น2ด้านคือด้านการศึกษาและด้านกระแสสังคม เพื่อนำผลสำรวจไปปรับพัฒนาและกำหนดยุทธศาสตร์ด้านการศึกษาในระดับประเทศ ให้สอดคล้องกับความต้องการของทุกกลุ่มเป้าหมายต่อไป โดยผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดอวแอปได้ทั้งระบบ Android และ iOS ทางที่ App Store หรือ Play Store
ครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะของกระทรวงอวที่เรามีแอปพลิเคชันของเราเองนะคะซึ่ง ที่ สืบทราบมาบางกระทรวงเนี่ยเขาก็มีแอปของกระทรวงเช่นเดียวกันนะคะแต่คิดว่า ฟีเจอร์ของแต่ละกระทรวงก็คงจะแตกต่างกันไปนะคะสำหรับฟีเจอร์ของ กระทรวงอวหรือว่าอวแอปต่อไปเราก็จะเรียกว่าอวแอปนะคะก็จะมีความ โดดเด่นนะคะแน่นอนว่าเป็นกระทรวงอวเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราจะต้องเน้นหนักในแอปนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการศึกษา แล้วก็เรื่องของงานวิจัยนะคะอวแอปนี่ เป็นการรวบรวม ข้อมูลข่าวสารต่างๆของกระทรวงอวนะคะรวบรวมหลักสูตรต่างๆนะคะรวบรวมการเรียนออนไลน์ รวบรวมทุนการศึกษานะคะมี Job Matching นะคะที่สำคัญก็คือมีการทำอวโพลนะคะซึ่งอวโพลคืออะไรนะคะอวโพลเป็นการสำรวจความคิดเห็นและที่สำคัญคือความต้องการของกลุ่ม ผู้ที่ใช้บริการกระทรวงอวนะคะซึ่งก็หลักๆแน่นอนก็คือนักเรียนนิสิตนักศึกษาผู้ปกครองครูอาจารย์และประชาชนทั่วไปนะคะเพราะว่าคำว่านักเรียนนิสิตนักศึกษาสมัยนี้เนี่ยมีความแตกต่างจากสมัยก่อนสมัยก่อนก็คือปริญญาตรีโทเอกเราเรียกว่านักศึกษาแต่เดี๋ยวนี้นะคะพอเรามีนโยบาย lifelong learning หรือว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในสังคมผู้สูงอายุหรือว่า aging society ของประเทศไทยตอนนี้เพราะฉะนั้น นิยามหรือคำจำกัดความของนักศึกษาเปลี่ยนไปนะคะจากนักศึกษาที่เรียนปริญญาเปลี่ยนเป็นนักศึกษาทุกคนทุกช่วงวัยนะคะสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้หลักสูตร non degree ต่างๆได้นะคะไม่ว่าคุณจะอายุ 20 30 40 50 60 70 นะคะ 80 ไปจนอายุเยอะๆนะคะการศึกษาไม่ได้ปิดกั้นเฉพาะปริญญาเท่านั้นแล้วเดี๋ยวนี้นะคะเพราะฉะนั้น ท่ามกลางเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปชั่วข้ามคืนอย่างรวดเร็ว
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอาณาบริเวณพื้นที่กว่า 10,000 ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้วซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น 18 ท่ามีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดติดอันดับท็อป 20 ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด 1 ใน 5 ของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้นจากเดิม 12 ช่องจราจรเป็น 30 ช่องจราจรส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออกด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสารเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี 2534 จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบังเป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับ Super Post Panamax รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบังยังมีพื้นที่ส่วนขยายในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชนและประชาชนให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทยมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า 7 ล้าน TEU ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง 4 ล้าน TEU ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวมสูงสุดถึง 18 ล้าน TEU ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเลและโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart Pad ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต